สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูดำยุคเก้าสิบแล้วก็ คุณตาซามูไรพี่น้องโอ้ไม่ได้เจอนานเลยเนี่ย นี่เป็น kobelco SK สองร้อย Mark ทรี แล้วก็ Sany เอ็กซ์ วาย สองศูนย์ห้า ซี เป็นรุ่นเก้าครับ Sany เอา มาดูคุณตาซามูไรหน่อย โอ้โห ยอดฮิต อดีตเคยดังเคยรอ ในยุคเก้าสิบ เออ นี่เป็นอาการอาจจะโหลดนิดหน่อยน้องเพราะว่ามีควัน เออ ถือว่าหาดูยากนะครับ นี่เป็น Mark ทรี <laughs> โอ้ ขนาดผมเดินนี่จะยุบเลย ดูสภาพก็ โอ้ boom arm สวยนะ อาจจะมีปะครับ แต่ว่า arm นี่ไม่มี เออ มิซูมิชิครับ หก ดี สามหนึ่ง รถขุดขนาดยี่สิบตัน เค สาม บี ครับนะกำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบ หรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ clearing ครับ คือเอาดิน รถดำก็จะดำดินมาครับ อ๋อ ส่วนเจ้า Mark ทรีก็จะ โยนหรือว่าทอยครับ โอ้ ดูว่าเครื่องเดิมเครื่องเดิมนะพี่น้องหกสูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอ้ยน่าจะอยู่ประมาณร้อย น่าจะร้อยยี่สิบห้าหรือยี่สิบแปด โอ้ พวกคุมงานครับโฟร์แมนคุมงานครับอ่ะพี่หลงอยู่นู่น มีโคมัสึ ด้วยนะครับ พี ซี สองร้อยช่วยกันตรงนี้อยู่สามคันเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือคันนี้แหละครับ โอ้เฟรมไม่มีผุช่วงล่างยังเปรี้ยอยู่ หม้อน้ำไม่เปิดฝาครับนะ โอ้แต่ว่าไม่มีแอร์นะนี่ คนขับเปิดประตูขับเลย อาจจะขุดดินออกครับ ก็ใช้งานได้ครับ หมายถึงว่างานเบาๆนะ ปัจจุบันก็ยังมี ยังมีใช้กันอยู่ครับทั่วไป สำหรับ Mark Three ค่าตัวก็อยู่ประมาณ สามแสน สี่แสน ห้าแสน แล้วแต่ครับแล้วแต่สภาพ อายุอานามนี่น่าจะประมาณสามสิบห้าปีครับนะ เออ ส่วน Sany เอส วาย สองศูนย์ห้านะครับ ใช้มิตซูเหมือนกันไหมน้อง เป็นหกสูบ direct ทั้งคู่เลย นี่ใช้ตระกูลมิตซูครับอันนี้ หก ดี สามหนึ่ง ส่วน Sany หก ดี สามสี่ นุ่นพลังม้าจะอยู่ที่ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบแปด เค สาม วี นะครับรุ่นเก้ารุ่นเก้านี่ใช้ มิตซู direct หกสูบ แต่ว่าถ้ารุ่นสิบใช้มิตซู สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะครับคอมมันเร็วสี่สูบ พลังม้าก็จะแตกต่างกันประมาณสิบครับ โอ้ เล่นแล้วครับน้องเล่นแล้ว นี่เป็นอาการโหลดน่าจะ น่าจะเป็นที่ปั๊มครับนะปั๊มดีเซล เช็คปั๊มก็น่าจะหมื่นกว่าบาทครับ แต่ว่าดูก่อนสวดทรงองค์เอว สเปคเขายี่สิบตัน roller เจ็ดนะครับ carrier สอง การ์ดข้างละตัว ก็ track ก็แปดสิบเซน ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นสีสีดอกคูณนะครับ สีดอกคูณ เออ ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ เออ <laughs> นี่ก็สต็อกดินไว้ครับนะ อ๋อ มีดำมาน้องมีดำมา ที่ผมจะเดินไปได้ไหมเนี่ยจะยุบไปเนี่ย <laughs> โอ้ตัวนี้สองสามครับ สิงห์ไฮเทค โอ้ <laughs> บูมามีปะโอ้ดูใกล้ๆก็ใหญ่นะ นี่ไฟฟ้าตัดหมดแล้วแต่ว่ายังทำงานได้ครับ Mark Three ถ้าร้อยยี่ก็ยังใช้กัน Mark Two Mark Three ถ้าเป็น True ก็เก้าศูนย์เจ็ดครับนะ เออ ปั๊มก็คาวาซากิ เค สาม วี บุ้งกีไม่ใหญ่ครับ เอ๊ะตัวนี้เดี๋ยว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  เดี๋ยวดูบุ้งกีบุ้งกีก็เปลี่ยนแปลงกันได้ครับ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า อ่ะ โอ้ เร็วกันพี่น้อง คุณตาซามูไรมีความเร็วสูงเหมือนกัน เห็นแต่เก่าๆอย่างนี้ อ๋อ ถอยมา นั่นก็เป็น โคมัสึ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับ โอ้ พี่หลงครับพี่หลง ดำดินอยู่นู่นครับ โอ้เสียงปั๊มไม่มีดังนะพี่น้อง ถึงแม้จะโหลดนะ โอ้แต่ว่าซานี่นี่เปรี้ยเลยครับนะรุ่นเก้า เออ นานๆจะเห็นคุณตาซามูไร บุกงานหนัก อ่ะ สียังเดิมๆอยู่ครับ กระบอก กระบอกไฮดรอลิกก็ ไม่มีรั่วครับ เอวก็มีซึมบ้าง ก็อาการเดียวก็คือโหลดครับนะมีอาการโหลดเพราะว่า น่าจะเกิดจาก ปั๊มดีเซลหรือว่ากรองตัน หรือว่าเครื่องหลวม อ๋อพี่หลงมาแล้วพี่น้อง ราชาบอดินครับ เออ โอ้ มีหนืดครับมีหนืด เอ๊ะแล้วผมจะไปยังไงนี่ไปได้ไหมนี่โอ้ เดินข้ามไม่ได้พี่น้องตรงนี้เป็น เป็นโคลนครับ ในยุคเก้าสิบที่เขาหล่อมาก เออ ก็มีสามคันร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องงานขุดลอกอ่าง แต่ว่าดินนั้นสต็อกไว้ครับ ได้ไปเจอคุณตาซามูไรก็จัดให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม โอ้ นี่ก็พี่หลงครับยุคเก้าสิบเหมือนกัน สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ๋อ คนปาดก็ปาดไป คนตักก็ตักไปครับ โอ้ทำไมอากาศร้อนมากเลยเนี่ย ไม่ได้อารมณ์มาพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปหาร่มก่อน ก็ถือว่าเอาให้พี่น้องได้ชมกัน สำหรับ kobelco เอส เค สองร้อย รุ่น ขีดขีดหนึ่งนะน้องขีดหนึ่งแต่ว่าเรียก Mark Three นะครับ ไม่ใช่ขีดสามนะ อ่า Mark Two ก็สีบะปรางเก้าศูนย์เจ็ด Mark Three ก็ เหลืองดอกคูณครับ แล้วก็จะเป็น Mark Five เลยสีมิ้นมาจนถึงรุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ